ไม่ว่าจะเจออะไรจะสู้จนมันขาดใจและชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทาง
และเทปนี้คุณจะได้พบกับ โค้ชเจี๊ยบ สมชายไม้วิไล กับการเปิดใจอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในรายการ The Dragon TV
เหนื่อยครับถ้าให้เปรียบเทียบเป็นนักฟุตบอลกับเป็นโค้ชเป็นนักฟุตบอล ง่ายกว่า
และเรื่องราวชีวิตของโค้ชเจี๊ยบที่ไม่ได้หวานเจี๊ยบดังชื่อ
ก็พอพลาดบ้างก็จะว่านักเตะทำให้เสียกำลังใจมากกว่าผมว่าเปลี่ยนจาก คำพูดนั้นเป็นให้กำลังใจนักเตะอย่างน้อยทีมทีมนี้ก็เป็นทีมราชบุรี
โดยผู้ที่รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ก็คือพิธีกรหนุ่มโลหิตจางต้นหยางยังไม่ตายและพิธีกรสาวกินไม่ยั้งอังอังอิสออน
โอเล่โอเล่โอเฮ้ โอลาโอลาโอเฮ้ โอเล่โอเล่โอเฮ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Dragon TV ผ่านไป 2 สัปดาห์สนุกสนานมากกับการรู้จักสโมสรราชบุรีมิตรผลไม่ว่าจะเป็นคุณฟลุกผู้จัดการทีม
ราชบุรีมิตรผล ครับผม
คุณแม่นะคะประธานสโมสรหรือแม้แต่ที่ผ่านมานั่นคือ Dragon Stand โหสนุกมากมันมาก
ดราก้อนสแตน นั่นแหละคือความฮึกเหิมนะ
สัปดาห์นี้ดีกว่า
จะพาไปรู้จักกับฟันเฟืองที่สำคัญคือโค้ชนั่นเองครับไปเดี๋ยวเขาพาไปคุย
ที่มิตรผล พวกเราติดน้ำเชื่อมกันงอมแงม น้ำเชื่อมใส ๆ ช่วงก่อนเป็นเกล็ดน้ำตาล เป็นช่วงที่หอมกลิ่นอ้อยอ่อนๆ น้ำเชื่อมกลูโคส ฟรุกโตส ซูโครส ช่วยยกระดับรสชาติอาหารให้กลมกล่อม น้ำเชื่อมแท้จากอ้อยธรรมชาติมิตรผล น้ำเชื่อมที่คนทำน้ำตาลมากว่า 50 ปี ภูมิใจ
การปลูกอ้อยเป็นร้อยๆไร่มันไม่ง่ายเลย แต่เราควบคุมให้อยู่ในกำมือได้
ด้วยแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B21 และ 24 แรงม้าใหม่ ให้งานใหญ่เสร็จไว งานทั้งไร่จบที่คันนี้คันเดียว กำไรชีวิตถึงอยู่ในกำมือ ราคาเริ่มต้น 230,000 บาท
คูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
ก่อนอื่นเดี๋ยวอยากให้โค้ชแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมสมชายไม้วิไลนะครับชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบนะครับหรือว่า ส่วนมากทุกคนเรียกว่าโค้ชเจี๊ยบนะครับเป็นเฮดโค้ชราชบุรีมิตรผลเอฟซี
โค้ชเจี๊ยบ
เป็นคนราชบุรีครับอยู่อำเภอโพธารามแต่ว่าไปเล่นฟุตบอลที่กรุงเทพตั้งแต่วัยรุ่นอยู่
โค้ชทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ตอนแรกนะครับเป็นรับราชการทหารอยู่ที่ค่ายพนุรังสีแต่ปัจจุบันเนี่ยโอนย้ายมาทำงานอยู่เทศบาลตำบลจอมบึงเริ่มแรกก็เรียนที่โรนานะครับเล่นฟุตบอลให้กับโรงเรียนมีโอกาสได้เข้าโควต้านะครับนักเรียนใน10 ของทหารบกเริ่มเล่นฟุตบอลไทยลีกให้สโมสรทหารบกแล้วก็พอตอนบั้นปลายก็ได้กลับมาช่วยราชบุรีตอนนั้นราชบุรีอยู่ดิวิชั่น1กลับมาช่วยได้แมตช์หนึ่งแต่ว่าโอกาสไม่ดีตกชั้นมาอยู่ดิวิชั่น2แล้วก็ยังอยู่กับทีมมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้เข้ามาเป็นโค้ชของราชบุรีมิตรผลได้ยังไงอะ
ราชบุรีมิตรผลได้อย่างไร
เริ่มจากเป็นนักฟุตบอลก่อนที่พูดได้ฟังกลับมาช่วยจังหวัดแล้วพอดีทางท่านผู้จัดการคุณฟลุกเพิ่งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมช่วงนั้นเราอยู่ดี2ตอนนั้นอายุประมาณ
ครับ
34 35 ผู้จัดการกับโค้ชเห็นว่าเรามีศักยภาพพอที่จะช่วยทีมได้ก็เลยดึงมาเป็นผู้ช่วยโค้ชก่อนพอปีต่อมาก็เลยได้ขึ้นเป็นเฮดโค้ช
เหนื่อยป่ะคะ
เหนื่อยครับถ้าให้เปรียบเทียบเป็นนักฟุตบอลกับเป็นโค้ชเป็นนักฟุตบอล ง่ายกว่าเพราะว่ามีงานต้องทำทุกวันครับการบ้านอย่างนักฟุตบอลตอนที่ผมเล่นอยู่เตะเสร็จแล้วก็เสร็จกลับบ้านนอนอย่างเราเป็นโค้ชเราต้องคิดแก้ไขว่าถึงบอลชนะก็ต้องมาคิดว่าจุดไหนพลาดเราต้องแก้ไขอะไรไม่ใช่ว่าบอลชนะแล้วก็จะมานั่งดีใจอยู่คนละอย่าง
นอกจากการวางแผนนะครับทุกเช้าแล้วก็เย็นด้วยภารกิจที่ต้องทำเลยมีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะครับหนึ่งเลยต้องวางแผนซ้อมแต่ละวันเราจะมีโค้ชฟิตเนสโค้ช
ครับ
tactical แล้วก็โค้ชประตูเราจะวางแผนเลยว่าวันนี้เราจะทำเราต้องการอะไรจากนักฟุตบอลบ้างมาสรุปคอยดูสังเกตการยากที่สุดคือนักฟุตบอลแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันการที่จะปรับจูนให้มาเล่นตามระบบที่เราได้มันแล้วแต่นักเตะด้วยครับว่า
อืม
มาสไตล์ไหนแต่ส่วนมากที่คุยกับผู้จัดการทีมบ่อยๆคือนักเตะที่เราเลือก จะเลือกมาตามที่เราต้องการใช้แต่ปัญหาหลักๆคือปีนี้คือนักเตะบาดเจ็บเยอะเลยลำบากนิดนึงในการจูนเข้าหากันต้องรับผิดชอบสูงด้วยอย่างเรานัดนักบอล3 โมง 2 โมงต้องถึงสนามแล้วคือ3 โมงซ้อมเราต้องไปเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก็ต้องทำตัวอย่างให้ดีสำหรับนักบอลด้วย
เออ มีวิธี ยังไงที่ทำให้ทีมของเราเนี่ยเขาเรียกอะไรคะแมตช์สูงสุดลีกที่สูงสุด
ลีกที่สูงสุดในประเทศไทย
อย่างไทยลีก
อ่า
ก็ตั้งแต่เขามาทำนะครับD2 ปีแรกเลยผมเน้นอย่างหนึ่งคือ วินัย ความสามัคคีถ้าเกิดเรามีตรงนี้ได้เนี่ยการที่เราจะปรับจูนระบบการเล่นหรืออะไรมันจะง่ายเพราะว่าถ้าเราพูดไปแล้วนักกีฬาไม่ฟังไม่มีความหมายแล้วยิ่งตอนD2 เราก็ขึ้นมาจากโนเนมเราไม่เคยเป็นโค้ชเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้นักบอลไว้ใจได้เนี่ยสำคัญถ้าเกิดเราพูดไปเขาไม่ฟังไม่มีผลเลยอีกอย่างหนึ่งผมเป็นบอลชอบบอลเกมรุกไม่ชอบบอลอุดคติผมคือถ้าเกิดเราสามารถลุกได้ดีเนี่ยเกมรับไม่มีปัญหาเราสามารถทำประตูได้เยอะด้วยนับจากลีกดิวิชั่น2ลีกวันแล้วก็ไทยแลนด์ลีกนะเรายิงประตูมากที่สุด
ครับ
85 ประตูตอนผมเป็นนักเตะผมเคยฝันว่าอยากเห็นทีมราชบุรีอยู่ไทยลีกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีส่วนช่วยทีมด้วยหลายๆอย่างเรา รับความกดดันเยอะแบกรับเยอะเพราะฉะนั้น แฟนบอลเลยคาดหวังกับทีมมาเยอะเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
โค้ชตั้งเป้าหมายกับทีมราชบุรีมิตรผลยังไงบ้าง
เริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่รับงานจากผู้จัดการทีมว่าจะเข้ามาทำทีมคือเป้าหมายปีนี้อยู่รอดในไทยลีกก่อนขึ้นมาเป็นน้องใหม่ในไทยลีกเพราะฉะนั้นประสบการณ์ไทยลีกเรายังน้อยแล้วก็ไม่มีแต่ลึกๆในใจผมยังคิดว่า เราสามารถจบด้วยเลขตัวเดียวได้ถึงแม้ผลงานในเลขแรกอาจจะดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ได้ปรึกษากันแล้วก็ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้มันผ่านพ้นไปได้เพราะฉะนั้นเลข2ผมว่าจะเป็นอะไรที่ดูดีแล้วก็แฟนบอลน่าจะ enjoy กับเกมแล้วก็มีความสุขปีนี้จะพยายามให้ผลงานไม่น้อยกว่าเดิมหรือเท่าเดิมเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลแล้วก็พี่น้องชาวราชบุรี
ปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาครับ มีอะไรบ้างครับ
คุมทีมมา3 ปีไม่เคยเจอนักเตะบาดเจ็บเยอะขนาด10 คนอะไรเงี้ยแล้วตัวที่เจ็บเนี่ยเป็นตัวหลักที่เรามาใช้ตัวที่เหลือเราเน้นเด็กฟอร์มดีๆจาก D1 D2 ตอนแรกคิดว่าจะเอามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไทยลีกแต่ทำไปทำมากลายเป็นตัวหลักไปแล้วเพราะฉะนั้น ความเก๋าเกมหรือชำนาญเกมหรือกระดูกอะไรเงี้ยบางครั้งยังยืนระยะไม่อยู่แต่ผมเข้าใจนะคือแฟนบอลมาชมบอลเนี่ยอยากดูทีมที่ตัวเองรักชนะแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่บางครั้งไม่ทราบถึงปัญหาที่เรามีอยู่ก็จะกดดันนิดนึงพอเล่นในบ้านก็อยากให้แฟนบอลเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยถ้าเกิด ให้กำลังใจเด็กผมว่าทีมเราจะไปได้ดีกว่านี้
เบรกนี้นะคะเป็นคำถามส่วนตัวของเราสองคนแต่ว่าเบรกหน้าค่ะโค้ช
ที่อยากรู้
ครับ
ไม่ใช่แค่เราสองคนแล้วแต่ว่าเป็นคำถามจากแฟนบอลคำถามที่ส่งมาจะมีทั้งหมด5ข้อมาถามโค้ชแต่ว่าจะเป็นคำถามอะไรนั้นโค้ชเตรียมตัวไว้เลยนะคะ
ได้ครับได้
หนักนะ หนักพอสมควรนะ
หนักนะ หนักนะ
ครับ
หนักมากๆเลย
ฮะ
ช่วงหน้าติดตามค่ะ
กางปีกบินทะยานไปบนฟ้าไกล
ประสบการณ์ความอร่อยที่ปาก รอคอย อร่อย หอม เข้ม เต็มรสชาติ ไวตามิลทูโก แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
น้ำมาปลากินมด น้ำลด มดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมดหืม หมดหมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
รักลูกแค่ไหนล่ะคะ รู้แต่ว่าไม่อยากให้เขาเป็นอะไร แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่เราจะอยู่ดูแลเขาไปตลอด แช่ก็เลยทำ AAA Health Lifetime ให้กับเขา เพราะว่าคุ้มครอง 3 กลุ่มโรคร้ายแรงที่เป็นกันมากทำให้ลียาตั้งแต่วันนี้ แม้เราไม่อยู่ก็ยังมี AAA ที่อยู่ดูแลให้ค่ะ จ่ายเบี้ยคงที่แค่ 20 ปี แต่ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ 99 ปีนะคะ พอครบสัญญาถ้าไม่เป็นอะไรยังได้เงินคืนอีกด้วยนะคะ
ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต AIA หรือ AIA Call Center 1581
คำถามจากแฟนคลับของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วคำถามที่1ถามว่า
ก่อนแข่งทุกครั้งเนี่ยให้นักฟุตบอลซ้อมหนักเกินไปหรือเปล่าพอเวลามีการแข่งขันปุ๊บทำไมนักฟุตบอลถึงมีความเหนื่อยล้า
ไม่หนักอะครับถ้าคุณติดตาม ราชบุรีทุกเกมจะรู้ว่าก่อนแข่งเนี้ยเราซ้อมแค่ขึ้นเกมกับลูก set piece ไม่เหมือนกับซ้อมทุกวันซ้อมปกติวันหนึ่งจะซ้อมประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่สภาพร่างกายของนักเตะด้วยผู้เล่นที่เล่น ก็จะเป็นเดิมๆบางเดือนที่ต้องเตะเดือนหนึ่ง3 เกมหรือ4 เกมอะไรมาเนี้ยเพราะฉะนั้นอาการล้าของนักเตะมีตอนนี้เล่นในบ้านด้วยยิ่งผลงานไม่ค่อยดีพอเล่นบ้านเด็กเริ่มกดดันจะสังเกตได้เลยว่าพอไปเล่น นอกบ้านเนี่ยไปเยือนเขาเนี่ย เด็กจะสามารถ ทำผลงานได้ดี
คำถามที่2ถามว่า
ทำไมเราถึงซื้อนักเตะตัวนอกอะคะ
โควต้าของนักเตะต่างชาติคือในทีมสามารถมีได้7 คนแต่พอในเกมแข่งเนี่ยส่งรายชื่อได้5ลงได้3เอเชียอีก1เป็น4เพราะฉะนั้นมันจะไม่มากกว่านักเตะไทยหรอกแต่ต้องยอมรับว่าที่เราต้องปรับเปลี่ยนนักเตะต่างชาติคือช่วงที่ผู้จัดการทีมรู้ว่าได้ทำทีมเนี่ยตัวต่างชาติที่ดีๆเนี่ยไปสโมสรอื่นหมดแล้วที่เราได้มาเนี่ยคืออย่างน้อยมันต้องมีต้องยอมรับเลยทำไมทีมชาติไทยไปเจอ ต่างชาติทำไมสู้ไม่ได้เพราะ1ความแข็งแกร่งแรงเสียดสีต้องยอมรับว่านักเตะไทยสู้ต่างชาติไม่ได้แต่ด้วยเลขแรกเนี่ยเราได้มายังไม่ตรงสเปคอะยังไม่ถูกจุดของเราที่ต้องใช้มันไม่เหมือนกับ2 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ได้คุยทางผู้จัดการทีมต้องปรับเปลี่ยนนักเตะต่างชาติซึ่งปรับเปลี่ยนก็แค่2 คนเองเพราะมันได้แค่2นะครับในเลข2แล้วก็คนไทยถ้าเกิดเอามาแล้วไม่ดีกว่าที่เรามีอยู่ผมไม่เอาอยู่แล้วเอามาก็มานั่งเอามาคือต้องเอามาลงเลยแล้วตัวดีๆเนี่ยสโมสรอื่นไม่ขายยากที่เขาจะปล่อยมาให้เราตอนนี้ไปมองตัวที่อายุน้อยๆเราคิดว่าคนคนนี้จะสามารถทดแทนรุ่นพี่ได้แต่เรื่องค่าใช้จ่ายไม่สำคัญเพราะว่าผู้จัดการเขานั่นอยู่แล้วแล้วปัญหาของราชบุรีตอนนี้คือ1ตัวที่จะจบสกอร์ไม่มีรูปเกมดีแต่ว่าถ้าทำประตูไม่ได้ก็คือมีเสมอกับแพ้เพราะฉะนั้นที่เลือกมาคือ1หน้าเป้าเจ้าโอเบกอนจบสกอร์ได้ดีทักษะดีสามารถมองแล้วเล่นกับระบบเราได้แล้วอีกคนคือโจเซ่หลุยนะครับมาจากคอสตาริกาเลขแรกที่ผ่านมาเราไม่มีผู้เล่นที่สามารถพลิกเกมได้เปลี่ยนลงไปได้แต่ความสดไม่สามารถที่จะไปพลิกเกมอย่างที่เราบอกได้เหมือน2 ปีที่ผ่านมาจาก มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ศักยภาพของผู้เล่นต่างชาติเราไม่ถึงแต่ตอนนี้ผมดูการซ้อมแล้วผมว่าอาจจะยึด11ตัวจริงได้ด้วย
คำถามที่3
ทำไมครับลูกทีมของราชบุรีมิตรผลไม่มีลูกจบสกอร์ด้วยลูกยิงไกลและลูกจากแถว2ครับ
ก็มีนะครับอย่างเรามีรัตนะอยู่ประตูที่ได้มาหลายๆเกมก็มาจากลูกยิงไกลบางครั้งถ้าเราดึงรัตนะมาเล่นตัวต่ำมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยการยิงไกลมันก็จะด้อยลงไปแต่ถ้าเรามาเล่นมิดฟิลด์ตรงขวาเหมือนปัจจุบันที่เคยขยับมาเล่นน่ะประสิทธิภาพแถว2ก็จะดีขึ้นเหมือนที่ผมบอกข้างต้นน่ะบางครั้งประสบการณ์น้อยแล้วการตัดสินใจไม่ค่อยดีบางครั้งลูกหน้ายิงไกลเงี้ยไม่ยิงไปจ่ายออกข้างดันออกข้างแล้วก็พลาดทุกวันนี้ก็พยายามแก้อยู่ไม่ว่าจะยิงไกลหรือว่าด้านข้างแล้วก็ หน้าประตูก็ต้องทำทุกอย่าง
คำถามที่ 4 ถามว่าคิดว่าลูกทีมชุดปัจจุบันเนี้ย โอเคหรือยัง
ตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยนะครับเราก็ได้มีการเตรียมทีมก่อนผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เลือกมาใช้เล่นอีกระบบหนึ่งแต่เราก็คิดว่าชุดนั้นอ่ะสู้ได้ไม่เคยแพ้นะแถมได้แชมป์สี่เส้าทีมเทพด้วยมีเทโลมีอะไรเราได้แชมป์แล้วก็ลงทีมทีมชาติแล้วก็ชนะแต่พอผู้เล่นมีการบาดเจ็บเราก็ปรับมาเล่นอีกระบบหนึ่งถามผมก็ยังไม่พอใจสำหรับผู้เล่นในเลกแรกเหมือนที่ผมบอกทำไมถึงต้องเอาเสริมโอเบกอนมาหรือว่าเสริมโจเซ่หลุยมาหนึ่งเล่นสวยงามเล่นสวยสวยสวยไปถึงหน้าประตูยิงพลาดยิงออกจังหวะที่เสียก็เสียง่ายเรื่องยิงไกลนะครับที่ทุกคนเป็นห่วงกันก็จะมีอัตพงศ์มาละช่วยรัตนาได้ซึ่งสองคนเนี่ยยิงไกลได้ดีตอนอยู่ดิวิชั่น 1อัตพงศ์ยิงได้ 8-9 ลูก
คำถามที่ 5 ครับทำไม ทีมรุกชุดปัจจุบัน ไม่มีประสิทธิภาพครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของผู้เล่นหลายๆเกมเลยนะครับที่ผ่านไปในแรกๆเนี่ยศูนย์หน้าทั้งคู่เจ็บทั้งคู่เลยต้องยอมรับว่าเขามีจิตใจที่โอเคเขายอมลงเล่นถ้าเป็นที่อื่นไม่เล่นเพราะฉะนั้นการเล่นหรือความสมดุลของเกมนะครับมันจะขาดไปจังหวะที่น่าได้ไม่ได้หรือจังหวะไหนที่น่าทันไม่ทันบางคนมองก่อนเปิดซีซั่นเราสามารถยิงประตูได้เพราะหนึ่งคือเราความสมดุลในทีมมีแล้วก็ผู้เล่น สมบูรณ์พอจะปรับได้ปั้ง ซ้อมอย่างพรุ่งนี้จะแข่งกลางเจ็บเปลี่ยนเนี่ยพรุ่งนี้เปลี่ยนตัวเล่นอีกแล้วมันไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นซ้อมมาทั้งอาทิตย์เลยจะใช้เจ็บผมว่า แต่เลข2ทีมมันใหญ่ขึ้นผู้เล่นเรามีให้เลือกมากขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้น่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะไทยลีกทุกวันนี้ต้องยอมรับเลยอยู่ที่จบสกอร์จริงบางครั้งเล่นไม่ต้องสวยหลักยิงได้ก็ชนะอะไรประมาณนี้
ฝากอะไรถึง
ฝากถึงแฟนบอลด้วย
แฟนบอล
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับแฟนบอล ตั้งแต่D2หรือว่าเพิ่งมาใหม่ก็ดีทีมเราโตเร็วความคาดหวังของแฟนบอลสูงทางทีมงานก็ไม่ได้นิ่งดูดายเรารู้ปัญหาแล้วปรับทีมแก้ไขปัญหาของทีมอยู่ทำงานทุกวันนะผมกับผู้การทีมคุยกันยิ่งกว่าแฟนอีกคุยกันตลอดเวลาถามว่าบางทีก็มีเหนื่อยมีท้อบ้างแต่ก็ผมอยู่กับทีมนี้มานานบางทีถามตัวเองว่าวันนี้ทำดีที่สุดแล้วหรือยังถ้ามันดีที่สุดแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต้องทำเต็มที่นะครับถ้ามันดีที่สุดแล้วผมว่าผลงานก็ต้องดีอยากฝากถึงแฟนบอลตอนนี้ผลงานเราจะค่อนข้างไม่ค่อยดีพูดง่ายๆคือไม่ดีมากแต่ว่า
ครับครับ
มันก็ยังทรงอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับถ้าถามผมในตัวผู้เล่นขนาดนี้เราทรงได้ขนาดนี้ก็ถือดีถ้าเทียบกับทีมที่เขามีผู้เล่นศักยภาพสูงตำรวจหรือโอสถสภาหรืออะไรประมาณนี้อยากให้เป็นกำลังใจให้ทีมต่อไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับให้นักเตะ ในบ้านผมอยากให้คนดูมาเยอะเดี๋ยวนี้แฟนบอลนะครับมีอิทธิพลต่อนักกีฬามากถ้าเราไปเยือนเขาเนี่ยแฟนบอลเราเยอะเราสามารถเล่นได้ดีแต่พอในบ้านเนี่ยเหมือนที่ผมบอกแฟนบอลบางส่วนไม่เข้าใจทีมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พอพลาดบ้างก็จะว่านักเตะทำให้เสียกำลังใจมากกว่าผมว่าเปลี่ยนจากคำพูดนั้นเป็นให้กำลังใจนักเตะผมว่านักเตะ
ให้กำลังใจดีกว่า
ต่อไปจะกล้าเล่นแล้วไม่เล่นพลาดอีกแล้วเพราะตัวเองพลาดไปแล้วอย่างน้อยทีมนี้ก็เป็นทีมราชบุรีถ้าเรารักกันนะครับแล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจกันแล้วก็เชียร์ทีมเนี่ยผมว่าทิศทางฟุตบอลของราชบุรีดีขึ้นแน่นอน
และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC กับคนที่พร้อมจะทำงานหนักด้วยใจ โดยไม่สนว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ทั้งหมดนี้เพื่อเป้าหมายของสโมสร และความสุขของคนราชบุรี กับชีวิตโค้ชที่ไม่ได้สวยหรู และง่ายๆอย่างที่หลายๆคนคิด กับผู้ชายคนนี้ สมชาย ไม้วิไล สำหรับสัปดาห์หน้า คุณจะได้พบกับรัตนะเพชรอาภรณ์อีกหนึ่งหัวใจสำคัญในแดนกลางของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC
มันไม่ได้ตามเป้าอย่างเงี้ยครับก็กังวลเครียดอยู่ครับ แต่ก็มั่นใจว่าทีมไม่ตกชั้นแน่นอนครับ
กับเรื่องราวต่างๆ ที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ห้ามพลาดกับรายการ The Dragon TV
ไม่เคยหวั่นไหวรู้เอาไว้ว่า The Dragons will win.
บ้างที่มันเจ็บปวดจนหมดแรงแต่บาดแผลทำให้เรายิ่งเข้ม